ความเท่าเทียมกันในการรักษาสุขภาพยามเจ็บป่วย เป็นโอกาสที่หน่วยแพทย์เคลื่อนที่เพื่อนชุมชน ได้เติมเต็มและตอบสนองความต้องการของชุมชน เพื่อบรรเทาและแบ่งเบาภาระด้านสุขภาพของคนทั้ง 89 ชุมชน ในเขตพื้นที่จังหวัดระยอง
ตอนนี้ก็เราพยายามจะทำให้ครอบคลุมทุกชุมชน ภารกิจตอนนี้ก็คือว่าเรามองเรื่องของประเด็นเรื่องการส่งเสริมสุขภาพ เหมือนกับไปเติมเต็มไปปิดช่องว่างการบริการทางการแพทย์ไม่ทั่วถึง
ประชาชนเหมือนก็ชาวบ้านนะคะ ได้เข้าถึงหมอแล้วก็เขาก็บริการดียาก็ดี
หน่วยแพทย์เคลื่อนที่เพื่อนชุมชน ดูแล ใส่ใจ ใกล้ชิด เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของชุมชน ด้วยการดูแลรักษาสุขภาพเชิงรุก คืออีกหนึ่งภารกิจหลักจากความห่วงใยของเพื่อนชุมชน